บอนสีสวย 234 บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ 0649310997
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนมีบอนที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาทนะ3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย 0649310997 เดี๋ยวมีเบอร์โทรศัพท์สวยๆสุดๆน้องก้อย รับสายนะครับผมมาครับพี่บอนด่างบอนป้ายไม้เก่าไม้ใหม่ไม้แร่สวยๆแจ่มๆจึ้งจึ้งจ้าตอนนี้ก็ ลมหนาวมาแล้วจ้ะพี่ตอนนี้ลมแรงมากผม <laughs> ขออนุญาตไปเร็วสักนิดนึงลมแรงจริงครับพี่เปิดตู้ได้ชาแวบชาแวบอ่ะเริ่มกันที่ไม้ร้อยก่อนเนาะไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับพี่เดี๋ยวต้นไหนเป็นไซส์ใหญ่กระถาง8เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีเนาะต้นนี้ปักษาพนาวันครับพี่นี่เลยไม้สวยกัดขาวนี่เลยฉายานกน้อยในป่าใหญ่ครับพี่ปักษาพนาวันนี่เลยกัดขาวมาแล้วสวยๆจ้ะ100 บาทครับพี่ปักษาพนาวันครับผมนะด้านในใบกลมใบกลมฉัตรธินกรครับผมนี่เลยครับพี่ใบสวยกลมบล็อกนี่เลยครับพี่ใบไม้ฟอร์มเตี้ย compact นะพี่ ใบแน่นๆเลยนะพี่ใบกลมสวยฉัตรธินกร100 บาทจ้ะ100 บาทร้อยเดียวฉัตรธินกร ราศีมีน ราศีมีนด่างสวยโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าตัวนี้ครับพี่ร้อยเดียวจ้ะ100 บาทนี่จ้ะราศีมีนนะพี่หน้าดั้งเดิมนะหน้าด่างชมพูหน้าดั้งเดิม original นะพี่ราศีมีนร้อยเดียว ต้นนี้ วิมานดินหน้าให้สวยครับพี่นี่เลยวิมานดินร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียว และก็เพชรบ้านปทุม100 บาทเช่นกันจ้ะร้อยเดียวกระถาง 5.5 นิ้วหน้าให้สวยเพชรบ้านปทุมจ้าต้นนี้มณีเป็นมณีล้อมเพชรหน้า แผงนะพี่หน้าแผงนี่เลยสวยสวยครับผมมณีแผง100 บาทจ้ะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยด่างสวยด่างกระจายเขาเรียกแบบว่าด่างวากิว100 บาทครับพี่มณี ล้อมเพชรหน้าแผงร้อยเดียวจ้าวางก่อน วิมานดินต้นนี้ก็สวยครับผมต้นนี้ก็สวยครับพี่นี่เลย หน้าชมพูสวยหวานฉ่ำหันแนวต้นนี้ครับพี่100 บาทต้นที่2ครับพี่วิมานดินร้อยเดียวต้นที่2จะต้นที่2เนาะนี่เลยชมพูสวยหวานฉ่ำ ราศีมีนสวยๆอีกหนึ่งต้นครับพี่โอ้โหต้นนี้นี่เลยให้ไปร้อยเดียวครับพี่100 บาท ราศีมีนต้นที่2ครับพี่100 บาทต้นที่2นะใส่ number ใส่ number ให้เรียบร้อยครับพี่จะได้ไม่งงต้นกันเนาะนี่เลย half ครึ่งสวยๆจ้ะราศีมีนร้อยเดียวต้นที่2ต้นที่2และด้านนี้สีเลิกงานครับผมเหลืองสวยๆมาแล้วครับพี่เดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดแดงนะถ้าใครเคยเห็นตอนโตนะพี่นะสำหรับสีเลิกงามเดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดแดงๆตัดความด่างเหลืองแบบนี้ในตอนโต100 บาทจ้ะราศีเอ้ยสีเลิกงามขออภัยครับพี่นี่ตีแค่วหนึ่งทีสีเลิกงาม <laughs> สีเลิกงาม100 บาท100 บาทจ้ะนี่เลยเนาะแล้วก็เพชรบ้านปทุมครับผม100 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นนี้ก็สวยนะนี่เลยไม่แพ้ต้นหนึ่งเลยจ้ะนี่ร้อยเดียว เพชรบ้านปทุมต้นที่2 วิมานดินเจอสวยอีกผมขึ้นอีกต้นนี้ครับพี่วิมานดินนี่เลยจ้ะหน้าสวยๆโบ๊ะบะบะโบ๊ะครับพี่100 บาทต้นที่3วิมานดินจ้าทองสยามต้นนี้นี่จะโอ้โหหน้าสวยแจ่มว้าวนี่เลยครับพี่หน้าเทพๆ original หน้าเดิมหน้าแดงเหลืองทองครับพี่ทองสยาม250 บาทครับพี่นี่เลยสวยสุดจัดตอนนี้หลอดไปมาแล้วหน้าเข้มๆนะพี่เนาะต้นนี้250 บาททองสยามจ้า สวยจัดสวยจัดอ่ะถัดมาทางด้านนี้เป็นใบกลมเหลืองทองครับพี่นี่เลยสวยๆใบกลมบึกพื้นใบเขียวตัดด่างเหลืองทองนะพี่เนาะมี สะดือแดงๆเหมือนไส้ซาลาเปานั่นเองครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าหยกจักรพรรดินะครับพี่นี่จะใบกลมเหลืองทองเดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดูนี่ผมจะดูด้านข้างหน่อยดูด้านข้างนี่ ว่าต้นใหญ่ไซส์โตแล้วเด้อแล้วเด้อหยกจักรพรรดิครับพี่ด่างเหลืองทองใบกลมต้นนี้เขา200 บาทจ้ะสวยสวยหยกจักรพรรดิ ใบกลมบล็อกเหลืองทองนี่มีโยกเลยเห็นไหมโยกเลยลมพัดลมพัดครับพี่ลมพัดเนาะเนี่ย ลมพัดนะพี่ ลมแรงมากยิ่งลมบนนี่คือแบบโอ้โหไม้ใหญ่นี่คือสั่นคอนแคนคอนแคนกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะต้นนี้ หยกจักรพรรดิครับพี่เผื่อไว้เป็นตัวเลือกในใจจ้ะต้นนี้200 บาทต้นที่2ครับพี่หยกจักรพรรดิใบกลมด่างเหลืองทองจ้า และด้านนี้ปักษาเจอต้นนี้อีกหนึ่งต้นในกัดขาวสวยๆมาแล้วครับพี่ปักษาพนาวัน100 บาทต้นที่2เนาะต้นนี้ครับพี่นกน้อยในป่าใหญ่ฉายาเขาปักษาพระนาวันต้นนี้ เท้าทองอินครับพี่เท้าทองอินนี่เลยเปิดด่างมาแล้วสวยๆ100 บาทจ้ะเท้าทองอินแจ่มแจ่มจ้าและด้านนี้ราศีมีนเจออีกหนึ่งต้นครับพี่100 บาทต้นที่3นะครับพี่ราศีมีนราศีมีน100 บาทต้นที่3ณลินทิพย์เปิดด่างสวยๆแจ่มว้าวแจ่มว้าวมาแล้วที่กันนี่เลยเป็นใบหอกครับพี่สะโพกผายนี่เลย สวยๆณลินทิพย์ด่างแจ่มๆนี่อันนี้คือความด่างนะพี่เนาะพื้นใบเขาจะออกเขียวขี้ม้าแล้วก็นี่เลยด่างแบบว่าด่างชมพูเข้มๆเลยหลอดใหม่มาแล้วณลินทิพย์100 บาทจ้ะสวยๆครับพี่ร้อยเดียวณลินทิพย์จ้าอันนี้เพชรเจ็ดสี ด่างสวยๆแจ่มๆบ้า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 โบโบบะ <laughs> ร้อยเดียวครับพี่โบบะบ้าโบนี่เลยครับพี่ฮาบครึ่งฮาบครึ่งเพชรเจ็ดสีนี่เลยแรแบบว่าไม้แรเก่าแรอมตะนะพี่เนาะ100 บาทจ้ะเพชรเจ็ดสีด่างสวยเกิน จัดให้ใหญ่ๆครับพี่จัดให้ใหญ่ๆกับต้นนี้เทพพระสุธาครับผม 5.5 นิ้วไม่ต้องพูดถึงกระถางครับพี่ใหญ่ล้นจัดครับพี่หน้าสวยด้วยนี่เลยจ้ะยกออกมาให้ดูกันนิดนึงนี่เทพพระสุธาสวยไซส์ใหญ่ครับพี่250 บาทนี่เลยต้องบอกว่าเป็นไซส์ตั้งแม่แล้วไซส์แม่พันธุ์เลยเทพพระสุธาอ่ะ250 บาทต้นที่ ต้นเดียวนี่แหละพี่ต้นเดียวนะต้นเดียวละกันต้นเดียวละกัน <laughs> จะขึ้นต้นหนึ่งต้น2 3ผมว่ามันจะยังไม่สวยเท่าต้นนี้ยังไม่สวยเท่าต้นนี้เอาขึ้นต้นเดียวละกัน250 บาทจากเทพพระสุธาและถัดมาด้านนี้ครับพี่ดาราจะเป็นดาราใหม่นะพี่ชื่อว่าดาราลายไฟครับพี่นี่เลยเขียวแดงเริ่มออกดำๆครับพี่นี่เลยเริ่มออกดำๆปื้นๆดำๆมาแล้วด้วยวะพี่เนาะนี่เลยจ้ะดาราลายไฟหลอดใหม่มาแล้วอย่างสวยเลยไม้3 4ครับพี่เขียวแดงแล้วก็จะเริ่มกัดดำในตอนโต นี่เลยลายไฟตอนนี้ขอ350 บาทแล้วครับพี่350 บาทดาราลายไฟใบดกจัดเลยนี่เลยสวยๆครับพี่ใบใหม่มาแล้วหลอดใหม่ก็มาแล้วจ้ะดาราลายไฟจ้าต้นนี้ใบกลมๆครับพี่ชื่อว่างามวงวานนี่เลยจ้ะสวยๆใบกลมบล็อกนี่เลยงามวงวานหลอดใหม่ใบใหม่กลางแล้วนี่เลยครับพี่นี่จ้ะมาดกลมจริงๆกลมสวยครับพี่นี่เลยเปิดด่างแจ่มงามวงวาน300 บาทจ้ะแจมแจมครับพี่แจมแจมจ้างามวงวานนี่เลยเบลเลอร์ล้นกระถาง 5.5 ครับพี่ไซส์ใหญ่หน้าสวยเหลือตรงนี้ขึ้นต้นเดียวครับพี่งามวงวานอาถัดมา อันนี้ใหญ่ ใหญ่8 นิ้วครับพี่ใหญ่8 นิ้วต้นนี้เป็นปีศาจแดงครับพี่แผงลูกตาลนะจ๊ะนี่เลยสีสันสดใสสวยงามอารามแท้แรตำลึงฮันแนวเป็นไงพี่เป็นลูกตาลกลมๆสวยน่ารักตะมุตะมิ8 นิ้วครับพี่จะด่างเขาจะด่างออกชมพูนะพี่แล้วก็จะเปิดนี่เลยครับพี่ออกหน้าส้มส้มทองทองนะพี่แล้วออกหน้าส้มทองปีศาจแดงแผงลูกตาล8 นิ้วต้นนี้สวยจัดครับพี่ขอ 2,500 บาทจ้ะงามๆเลยปีศาจแดงแผงลูกตาลผมยกให้ดูผมยกออกมาข้างนอกดีกว่านี่ครับพี่ออกมาข้างนอกออกมาปะทะแสงแดดกันหน่อย นี่ ใบใหม่ล่าสุดนะพี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่กำลังกลางแล้วยังกลางไม่สุดไข่นิดนึงนี่ สวยเกิน 2,500 บาทครับพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาล8 นิ้วล้นล้นจะล้นล้นนี่เลยจ้ะสวยต้นใหญ่นี่เลยหน้าชมพูส้มทองสวยขยี้ตายครับพี่วางก่อนวางก่อนวางก่อนนี่เลยจ้า ด้านนี้โชคร่ำซ้ำครับพี่อ่ะมาเจอตรงนี้ต้นหนึ่งเนาะเห็นน้องก้อยถามอยู่ว่ามีพี่นั่นถามไหมเลยโชคร่ำซ้ำหน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบ150 บาทจ้ะโชคร่ำซ้ำนะพี่บับเบิ้ลบีจัดใหญ่ๆครับพี่ไซส์แม่พันธุ์ให้เลยแล้วกันล้น 5.5 พี่เอาไป up กระถางได้เลยนะตอนนี้เอาไป up กระถางได้เลยบับเบิ้ลบีนี่จ้ะไซส์ใหญ่ต้นโต350 บาทครับพี่หน้าสวยๆเม็ดขาวชมพูมีมาแล้วครับพี่นี่เลยเนาะขาวชมพู ตัดกับความด่างเหลือง350 บาทครับพี่บับเบิ้ลบีใหญ่ฟูเต็มกล้อง สวยๆเลยจ้าไซส์ใหญ่เบิ่มเบิ่มจัดให้ต้นใหญ่เลยบับเบิ้ลบีด้านนี้เดี๋ยวนะพี่เปิดก่อนเปิดไปแล้วแหละลมพัด <laughs> ลมพัดหล่นมาอีกรอบหนึ่งอ่ะ ด้านนี้ครับผมมาใบออกกลมๆนะพี่เนาะด่างเหลืองทองด่างสวยด่างทุกใบไม่มีหลุดครับพี่เสือเพ่นจ้ะเดี๋ยวต้องโตเขาจะกัดเม็ดสีออกเป็นชมพูสวยมากนะพี่ไม้ต้นนี้นะนี่เลยใบออกกลมๆซะด้วยนี่จ้ะ500 บาทครับพี่เสือเพ่นเสือเพ่นต้นนี้5 นิ้วกระถาง5 นิ้วสวยๆเลยจ้ะพี่นี่เลยด่างเหลืองด่างแจ่มด่างทุกใบไม่มีหลุดเดี๋ยวเม็ดสีมาตอนโตสวยมากไม้ต้นนี้น่าเก็บอีกหนึ่งต้นจ้ะต้นนี้ ทศกัณฐ์ครับพี่นี่เลยทศกัณฐ์ด่างทศกัณฐ์ลงสวนครับพี่ด่างเหลืองทองเดี๋ยวเม็ดสีมาเริ่มมาแหละเริ่มมาแล้วเม็ดสีนะพี่เริ่มมาแล้วกัดเม็ดสีตัดกับความด่างสวยมากทศกัณฐ์ลงสวนครับพี่นี่เลยไม้แลไม้ด่างน่าเก็บอีกหนึ่งต้นต้นนี้แบบขอแบ่ง700 บาทครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วแต่ว่าคุ้มนะ ถ้าเฉลี่ยก็ตกต้นละ350แหละเพราะว่ามี2ต้นนะพี่เนาะนี่เลย7กระถางนี้700 บาทมี2ต้นมี2ต้นในกระถางสวยคุ้มมากครับพี่ทศกัณฐ์ลงสวนยิ่งโตยิ่งสวยนี่ฟูมากครับพี่เพราะว่ามี2ต้นกระถางนี้สวยจัดอ่ะสยามครับพี่แบ่งสวยๆเดี๋ยวคัดให้แบบว่านี่เลยป้ายสวยแจ่มจึ้งแจ่มลึกแจ่มลึกสยามณฤมิตรครับพี่นี่เลย700 บาทจากต้นที่1กระถาง 5.5 นิ้วสวยล้นฟูอ่องฟ่องนี่เลยครับพี่หน้าจมบูแบบว่าหน้าสวยอ่องทองอ่องตอง700 บาทต้นที่1ครับพี่สยามณฤมิตรจากต้นหนึ่งนะต้นหนึ่งนี่เลยเล้งก่อนเล้งก่อนเล้งก่อนผมก็จะพยายามแบบว่า มองซ้ายมองขวาแล้วจะขึ้นหน้าแจ่มๆให้ที่สุดครับพี่สยามนฤมิตรครับพี่นี่เลยป้ายสวยแจ่มลึก700 บาทต้นที่2ครับผมต้นที่2ต้นที่2ต้นที่2เลือกก่อนเล่นก่อนยังไม่ได้ยังไม่โดนจัดไปครับพี่สยามนฤมิตร700 บาทต้นที่3ครับพี่ต้นที่3นี่เลยยกออกมาข้างนอกหน่อย700 บาทต้นที่3ครับพี่ โอ้ยหลอดใหม่หลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยด่างป้ายสวยด่างสวยแจ่มลึกเลยครับพี่สยามนฤมิตเนาะ700 บาทต้นที่3สวยแจ่มวาวอีกหนึ่งต้นครับพี่กับทองสยามต้นนี้ยกมาให้ดูกันใกล้ๆครับพี่นี่เลยอยู่มุมตู้นู้นเอื้อมยกออกมาให้ดูดีกว่านี่เจอแดดเข้าไปทองสยามครับพี่หน้าสวยสวยต้นนี้ครับพี่250 บาทต้นที่2นะต้นที่2ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนี่เลยจากทองสยามสวยๆครับพี่ นี่เลยหน้าด่างแจ่มชัดเจน250 บาทต้นที่2ต้นที่2ครับพี่ทองสยามจ้าวางก่อนครับพี่ต้นนี้ บังเกิดเกล้ามาฟูฟูครับพี่ล้นละล้นละล้นละล้น 5.5 แล้วครับพี่จัดไปไซส์ใหญ่ใบอ้วนตึงครับพี่บังเกิดเกล้า300 บาทจ้ะพี่นี่มองไม่เห็นกระถางใช่ไหม ถ่ายมุมนี้เข้าไปมองไม่เห็นกระถางแล้วนี่เลยใหญ่ไซส์โตครับพี่หน้าสวยใบตึงๆนี่เลยจ้ะบังเกิดเกล้า300 บาทครับพี่ต้นนี้ใบเบลเลอร์เบลเลอร์เลยล้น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 มือพ่อค้าแล้วล้นมือพ่อค้าแล้วด้านนี้มีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวนะพี่ อ่ะออฟติมัสครับพี่หน้าสวยเข้มแจ่มแหลมต้นนี้ครับพี่นี่เลยฟอร์มนี้นะ 5.5 นิ้ว 5.5 นิ้วครับพี่แต่คือนี่เลยหน้าสวยเข้มจัด ออฟติมัสครับพี่ไป500 บาทครับพี่สวยๆนี่เลยจ้ะออกแดดหน่อยแดดอยู่ไหนแดดอยู่ไหนแน่500 บาทออฟติมัสหน้าเข้มๆครับพี่สวยสุดในซอยต้นนี้ผมบอกเลย 5.5 นิ้วออฟติมัสจ้าหน้าเข้มปัดสวยสุดในซอยครับพี่นี่จ้ะผมพยายามก็ถ่ายคลิปไปก็ถอดไปนะพี่เนาะนี่เลยมีขึ้นออกมาปะปลายนะพี่แต่ดินมาลดนะผมบอกเลย ขึ้นให้จีนไปหมดนะพี่โอ้โหอันนั้นถอนมาบัดไม่ไหวเลยอันนี้ก็มีบ้างเลยนะพี่เนาะนิดนิดหน่อยๆนี่เลยยานะพี่ยาอ่ะ ต้นนี้ไม้ชมพูหน้า หวานหน้าหวานหน้าหวานครับพี่ชื่อว่าปันสุกจะพี่นี่เลยหวานหวานครับพี่200 บาทจ้ะปันสุกไม้หน้าหวานยิ่งโตยิ่งสวยน้องชื่อว่าปันสุกครับพี่จัดไป200 บาท200 บาทอ่ะเจออีกแล้วเพื่อเป็นตัวเลือกทองสยามครับพี่หน้าสวยๆเดี๋ยวผมยกออกมาให้ดูดีกว่านี่เลยครับพี่ทองสยาม250 บาทต้นที่3ครับพี่1 2 3นี่เลยขึ้นไปแล้วเลือกได้เลยจ้ะหลอดใหม่มาเหลืองแจ่มมาเลยครับพี่อันนี้ต้นที่3นะพี่เนาะทองสยาม250 บาทต้นที่3จ้า วางกันก่อนมากับทางด้านนี้ครับพี่ เป็นไม้แยกหน่อครับพี่ไม้หน่อไม้หน่อเทพการเวลาใบ กลมป๊อกนี่เลยเปิดหน้าสวยๆมาแล้วไม้หน่อเทพการเวลาต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆต้นนี้ขอ 1,000 บาทครับพี่ไม้แยกหน่อเทพการเวลาครับพี่นี่เลยหน้าเปิดหน้าสวยๆมาแล้วแบบนี้ แบบนี้จ้ะอ่ะหน่อที่1ครับพี่ 1,000 บาทหน่อที่1กระถาง 5.5 นิ้วนะนี่หน่อที่1มี2หน่อมี2หน่อนี่เลยจ้ะพี่อันนี้ หน่อที่2ครับพี่หน่อที่2เทพการเวลา ไม้แยกหน่อครับพี่หน่อที่2 1,000 บาทหน่อที่2จ้าสวยสวยเลยครับพี่นี่จ้ะ เทพการเวลาไม้แยกหน่อของแท้ของแท้ยังสวยอ่ะมาหน้าเข้มๆต้นนี้ครับผม ปึ๊บนี่เทพชมนมครับพี่หน้าเข้มสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครโฟกัสกันใกล้ๆแบบนี้แบบนี้150 บาทครับพี่ เทพ เมืองนครชุมจะเทพชุมนุมซะแล้ว <laughs> เมืองนครชุมเมืองนครชุมอ่ะ150 บาทหน้าเข้มๆสวยๆจ้า มาต่อกันที่ต้นนี้ครับพี่ไม้แรไม้เหลืองหน้าสวยกระดูกม่วงเข้มๆชื่อว่าศิราแผงสอนครับพี่ต้นนี้นี่เลยเหลืองทองอลามแท้เลตำลึงหน้าสวยล้นฟู 5.5 ด้านข้างครับพี่หลอดใหม่มาแล้ว ศิราแผงสอนนี่เลยโตมาตัดจากความด่างเหลืองครับพี่ตัดม่วงสวยมาก700 บาทครับพี่สวยๆ700 บาทกระถาง 5.5 นิ้วศิรา แผงสอนครับพี่ศิราแผงสอนนี่เลยฟูฟูฟูล้นล้น 5.5 หน้าสวยๆครับพี่ Sunset เนาะ Sunset ผมจะมาขึ้นอะไรมาขึ้น Sunset Sky ครับพี่นี่เลยหน้าส้มเหลืองทองป้ายตัดน้ำตาลสวยๆครับพี่ Sunset Sky ครับพี่500 บาทแจ่มแจ่มต้นที่หนึ่งครับพี่แจ่มแจ่มต้นที่หนึ่งนี่เลย Sunset Sky ครับพี่ 5.5 ล้นล้นครับพี่มา Sunset Sky ครับพี่แจ่มแจ่มไปแล้วเจอต้นนี้จึ้งจึ้งครับพี่500 บาทจึ้งจึ้ง Sunset Sky ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2นี่เลยใหญ่ล้นฟู 5.5 เช่นกันครับพี่ต้นแรกแจ่มแจ่มต้น2จึ้งจึ้งจ้า Sunset Sky นะพี่เนาะจัดไปครับผม ต้นนี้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 ปื๊ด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 นี่ ปีศาจแดงครับพี่ปีศาจแดงสวยสวยเข้มเข้มครับพี่นี่เลยหน้าแดงปึ๊ดนี่เลยด้านข้างครับพี่หลอดใหม่มาแล้วปีศาจแดง250 บาทจ้ะต้นนี้สวยๆงามๆตามท้องเรื่องหน้าเข้มเข้มหน้าเข้มเข้ม เกสรจัดให้ต้นนี้ครับพี่เกสรภูมิมาลินครับผมใหญ่ล้นฟู 5.5 หน้าเหลืองทองสวยครับพี่500 บาทครับพี่เกสรภูมิมาลินนี่เลยต้องเอาไปคู่กับ Sunset นะพี่เนาะเขาเป็นไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ โตมาคู่กันเขาปล่อยมาคู่กันไล่กันพร้อมกันครับพี่สำหรับ Sunset Sky กับเกสรภูมิมาลินนะพี่เนาะนี่เลยสวยๆไม้เหลืองสวยๆแจ่มๆอีกหนึ่งต้นต้นนี้เกสร500 บาทครับพี่สวยคุ้มจัดอ่ะต้นนี้ครับพี่โอ้โหใบใหม่ผมบอกแล้วหลอดแดงมาเลยผมให้ดูหลอดใหม่ก่อนพี่นี่เลยเป็นไง หน้าแดงตัดเหลืองมาเลยครับพี่นี่เลยจ้ะต้นนี้ เป็น อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่แผงครับพี่นี่เลยนะมีความแดงตัดมาเลยปกติอุทยานหลวงนี่คือเขาจะพื้นเขียวนะพี่แล้วก็ด่างเหลืองใช่ไหมอันนี้มีความแดงตัดพี่ดูหลอดใหม่กลางมา เป็นไงจ้ะสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆอุทยานหลวงราชพฤกษ์แผงหน้าแดงครับพี่800 บาทจ้ะ 5.5 นิ้วสวยๆนี่เลยแจ่มๆครับพี่จัดไปจ้า เรกาซี่สวยขยี้ใจครับพี่จัดให้ต้นใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บต้นนี้ครับพี่ใหญ่จริงนี่ยกออกมาให้ดูครับพี่ให้ดูไซส์ด้านข้างว่าเอาไปลงกระถาง10ได้แล้วแต่ว่าไม้อยู่ในกระถาง 5.5 นะพี่ใหญ่ล้นมากหน้าสวยเข้มปัดเขียวตัดแดงสว่างสว่างจากเลกาซี่300 บาทครับพี่ต้นนี้ใหญ่จริงห้ามพลาดมีต้นเดียวเดี๋ยวถ้ายังอยู่จะเอาออกนอกตู้ไปทำแม่พันธุ์แล้วเพราะว่าแม่พันธุ์เหลือไม่กี่ต้นนะพี่ 3-4 ต้นนะมั้งที่น้องก้อยจะเอาไว้ผ่านะพี่เนาะต้นนี้ก็สวยครับพี่เหมาะทำแม่พันธุ์นะขึ้นก่อนแล้วกันเนาะถ้ายังอยู่ครับพี่เดี๋ยวไปทำแม่พันธุ์แล้วเพราะว่าใหญ่จริง300 บาทเรกาซี่ครับพี่สวยขยี้ใจจัดไปจัดไปแล้วก็มี เกสรครับพี่อันนี้คือไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ผมยกให้ดูครับพี่นี่เลยจ้ะด้านข้างเบิ่มเบิ่มเบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม ต้นนี้ขอ700 บาทครับพี่เกสรภูมิลิน ไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เลย700 บาทครับพี่ใหญ่ล้นพี่เอาไปยกลงกระถาง10ยังล้นกระถาง10ผมบอกเลย <laughs> อันนี้คือใหญ่จริงๆอ้าวหน้าสวยด้วยครับพี่เกสรภูมิลินไซส์ใหญ่แม่พันธุ์700 บาทกะสวยแจ่มจึ้งจ้า แม่ฟ้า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 หลวงครับพี่เดี๋ยวนะขออนุญาตจัดส่วนส่งองค์เอวหน่อยนี่เลยเอ็นไปด้านโน้นอะต้นนี้แม่ฟ้าหลวงเอาออกไปดูไหมออกมาเจอแดดนี่ครับพี่หน้าชมพูนี่เลยส้มทองเปิดในใบ2ใบใหม่ล่าสุดส้มทองสวยๆแม่ฟ้าหลวง250 บาทครับพี่สวยๆงามๆชมพูส้มทองแม่ฟ้าหลวงนี่จ้ะไซส์นี้ต้นนี้ ฟูล้นล้น 5.5 นิ้วครับพี่เดี๋ยวนะส่องก่อนตู้นี้มีอะไรอีก คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะพี่เนาะประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันก็สนใจต้นไหนครับพี่โทร add ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับพี่นึกถึงบอนที่สวยนึกถึง234บารมีบอนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ